เอานะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เนี่ย Dragon Ball เนี่ยวันพุธเนี่ยมันมีการ์ดของโงกุน Legendary UL มานะครับ ผมคิดว่าตัวละครนี้น่าจะเป็นตัวละครหลายๆคนที่ชอบนะ เพราะว่ามันเป็นตัวฟรีนะครับ ก็ตัวละครนี้สามารถหาฟรีได้จากด่านอีเวนต์เนาะเจ็ดดาวแดงเลย แต่ว่าใช้เวลาเก็บนานหน่อยนะครับ เอาจริงมันเป็นตัวที่ art เท่มาก และตอนนี้ถือว่า buff มาเนี่ย buff โหด buff เก่ง buff จัดเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูความสามารถการ์ดนะ การ์ดของมันเนี่ยทำเป็นแบบ UL เวอร์ชันใหม่นะครับ เหมือนผมเคยเห็นว่ามันมีการ์ดมาก่อนหรือเปล่า หรือผมหลอนนะ ผมก็จำไม่ได้นะครับ นี่นะ ก็คือมันจะมี สี่ จุดตาม UL Step ใหม่นะครับ บวกเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ มี damage ใหม่กับ Blast หนึ่งร้อย ความถึกหมัด blast อีกหนึ่งร้อย มันจะดูน้อยในช่องแรกนะครับ นี่แต่ช่องสองเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ damage การ์ด หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่ากับว่า damage ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบ เลย จะแรงมากๆ โคตรแรงเลยเนี่ย แล้วก็การ์ดเขียวเนี่ย buff มาถือว่า buff มาโหด แล้วก็ buff มาตรงจุดมากนะครับ ผมชอบมาก ก็เขียวเนี่ยเวลากดแล้วจะได้คีนะครับ แล้วก็ได้การ cover เนาะ Dragon Ball ขึ้นมือเนี่ยสองลูกเลยนะครับ เนี่ยสามารถใช้ได้ครั้งเดียว แล้วก็เวลาถูกตีเนี่ยจะลบคีฝั่งนู้น สิบห้า นะครับ ทำให้มันเนี่ยมีความสามารถในการรับ damage มากขึ้นนั่นเอง แล้วก็ในส่วนช่องที่สี่นะครับ ปลดเมื่อเจ็ดดาวเนาะ ลงสนามมาเรียกหมัดนะครับ รีเลือดเพิ่มคีด้วยเยอะ เพิ่มเยอะมากนะ แล้วก็มีการ cover change นะครับ คือทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยมันคือสิ่งที่ตัวละครนี้เนี่ยไม่มีเลยนะครับ พอมันมีเข้ามาเนี่ยมันจะเก่งขึ้นมากๆนะ บวกกับความสามารถเก่าๆของมันนะครับ ซึ่งความสามารถเก่าๆของมันค่อนข้างจะกระโปงมากๆ แล้วก็ในส่วน Ultra Ability เนี่ยผมไม่รู้ว่าเกมเพิ่ง buff มาหรือเปล่านะ Ultra Ability นะครับ อันเนี้ยถ้าเกิดว่าในทีมเราเนาะใน Battle นะ มีไซย่านะครับ ต่อจำนวน หนึ่ง ตัวเนี่ยจะบวก damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมตัวเราด้วยก็เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันมีคำว่า additional นะครับ ก็คือเพิ่มเติม ถ้าเกิดไอตัว support ของเรามันเป็นไซย่าเหมือนกันจะบวกอีก สี่สิบห้า เป็น เก้าสิบ เลยนะครับ คือ damage มันจะแบบโคตรมันลงมาแรงอะถือว่าแรงมากๆนะอันนี้ ในส่วนของการ์ดเขียวมันเนี่ยด้วยความว่ามันมีเรียกไพ่ให้อยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันจะโหดมากตัวนี้ ในส่วนหน้าตาทีมนะครับ ผมจะนำทีมเพียวไซย่านะครับ แล้วก็ buff เพียวไซย่าเหมือนกันเนี่ย มันจะได้ buff damage หนักๆนะ เดี๋ยวไปดูใน gameplay แล้วกันนะครับผม Let's go ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ มาในแมตช์แรกนะครับ เหมือนกับเจอเป็นทีม Powerful Opponent นะ และผมเปิดด้วย Super Saiyan UL โงกุนมาก่อนเลยนะครับ คือ art มันค่อนข้างเท่มากแล้วฝั่งตรงข้ามเอามาเล่นเหมือนเรานะครับ นี่เราหมัดสวนเข้าไป ตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครสาย damage นะครับ ตัวละครไหนเนี่ยที่มันมีการ cover change มาให้ตอนที่มัน buff มาเนี่ยผมก็ชมหมดว่ามันเก่งนะครับ คือมันเป็นความสามารถที่ตัวละครไหนก็ควรจะมีการ cover อะไม่ว่าจะ สาม วิ ห้า วิ สิบ วิเนี่ย อย่างน้อยควรจะมีเริ่มต้นนะครับ ไม่งั้นเล่นยากเล่นลาก เอ๊ะ เล่นลำบากมากๆนะครับ ฝั่งนู้นเหมือนจะไม่ยอม change เปลี่ยนตัวละครนะครับ ทางทรงเม้มมาไว้นะ เราตีเขาได้ค่อนข้างเยอะนะ มา ไม่เป็นไรนะครับ ใช้ความสามารถ ยู ไอ ไป ทีมผมเนี่ยมันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งนะครับ คือตัวละครผมนะ มันจะไม่ค่อยมี skill ตัวรอดอะไรกันเลยนะครับ โงกุน ยู ไอ เป็นตัวเดียวที่สามารถรอดตายจากพวกโดน Ultimate หรือ Rising อะไรอย่างงี้ได้นะครับ ที่เหลือคือตายยังเขียด เอ้า อะไรวะเนี่ย ต่อยๆแป๊บๆชักปลั๊กซะแล้วนะครับ เหมือนคนนี้จะถอดใจซะแล้ว ถัดมานะครับเป็นเหมือนกับทีมฟรีเซอร์ซาก้าแล้วก็เอาฮิโตะมาเป็น leader เนาะ มาจังหวะนี้นะครับผมเปิดด้วย Scouter มาก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้เก็บ Scouter นะครับแนะนำว่าเอาผมไม่ใช่ Scouter ของผมเป็นยาจิโรเบ้ใครที่ยังไม่ได้เก็บ Scouter นะครับอย่าลืมไปเก็บนะเพราะว่ามันเล่นฟรีนะครับแล้วกดแพ้มาหรือถ้าเกิดว่าใครอยากดูวิธีหา Scouter Level เก้าสิบเก้าแบบฟรีๆเนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิป short สอนไว้ให้แล้วกันนะครับตรงนี้คือโดน Laser Beam มาเลยนะครับทำอะไรไม่ได้นะมาเดี๋ยวเรียบร้อยนะครับโอ้ยตรงนี้ผมพลาดนะผมสารภาพเลยนึกว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันไม่มีหลบแล้วนะครับตอนเล่นมันก็เบลอแล้วโดน damage โคตรแรงนะครับเชสเลยเนี่ยมันล็อกตัวเราฆ่าเรานะตอนเล่นเนี่ยผมเนี่ยช่วงที่ผมออกมาซ้อมนะครับพลาดเยอะพอสมควรนะเพราะว่าทีมผมมันไม่ค่อยมีอะไรที่เอาไว้รับ damage ได้แล้วผมมันเป็นพวกสายเคาน์เตอร์ซะด้วยนะครับโอ้โหโดนทีคือโดนลำยาวแล้วคือจะตายนะเนี่ยเล่นพลาดอย่างเยอะรอบนี้นะครับเห็นปะเนี่ยพอมันจะหลวมตัวตายมันจะตายกันหมดเลยนะครับแล้วฝั่งนู้นฮิโตะมาต่อยเราแต่ว่าไม่แรงนะครับกลัวมันลำมวยไทยเก๊ก ultimate ใส่เราแหละโอเคถือว่าโดนไม่แรงนะยังไม่หมดนะครับเชนเลยน่าจะเชนเป็นโงกุลนะครับเรียบร้อยไปปล่อยรับไปเรื่อยๆนะครับหมดแล้วโอเคสี่สิบเก้านะครับโดน damage ถือว่าเราโดนไปหนักหน่วงพอสมควรนะแถบไล่ไปก่อนหนึ่งดอกก็โดนนะครับสวยงามดีว่าไม่ใช่เป็นฟรีเซอร์นะลาสยัดเก็บงานไปนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมลำอีกสักแป๊บนึงนี่รอฟรีเซอร์ลงมาแล้วค่อยสับนะครับจะได้เติมคิพอเล่นตัวละครนี้มากๆเนี่ยเริ่มเจอข้อเสียมาเหมือนกันนะคือมันเป็นตัวละครที่รีคิน้อยมากตอนสวิตช์อ่ะมันรีแค่สามสิบนะครับรีได้แค่ไพ่ใบเดียวอ่ะผมถือว่ากากมากนะอันนี้ถ้ามันรีได้สักห้าสิบก็แจ่มมากเลยอ่ะมาเราฟิวชั่นเปิดมาเลยนะครับโกจิต้าตัวนี้เนี่ยผมคิดว่านะถ้ารีบเอาฟิวชั่นมามันจะดีกว่าการดอง stack ไว้นะครับยิ่งรีบฟิวชั่นผมว่ายิ่ง damage มันยิ่งดีอ่ะแถมมันมี buff เพิ่มขึ้นมาเก่งมากเลยนะครับมาเราเปลี่ยนตัวเล่นบ้างเดี๋ยวหาว่าแอคตัวตัวเดียวนะครับทำ damage ไปก่อน damage ถือว่าพอๆกับโกจิต้านะครับไม่ได้แย่กว่ากันมากเลยนะคือเป็น UL ที่ถูก buff มาแล้วเก่งขนาดนี้เนี่ยผมยอมใจเลยนะครับเดี๋ยวเรา drop ไพ่อีกสองใบนะครับอือหือเชนโอเคจังหวะนี้เนี่ยผมคิดว่าโอ้ damage ดีเนี่ยเราสามารถฟ้ายัดแต่น่าจะเปลี่ยนเป็นฟรีเซอร์นะครับถ้าเอาเกราะได้จะแจ่มมากอุ้ยไม่ได้ว่ะฟรีเซอร์มันเด้งเลือดนะครับเฮ้ยไม่ได้ห้าม beam ครับน้องแถบไล่ไปก่อนนะเรายังสับตัวหนีไม่ได้นะครับมาอีกรอบนึงตอนนี้เรายื้อนะครับเดี๋ยวเรายื้อไปก่อนผมดูทรงแล้วยากนะครับนี่กดเอาติเอ๊ะกดแปลงร่างเอาติอะไรล่ะเห็นแล้วว่าทำการ blast เข้ามานะครับเราจะไม่ Rising สวนแล้วกันมันเปลืองนะครับ Rising ไปมันก็ไม่ตายไงยืนทำทรงเม้มไปก่อนนะครับอ่ารีเกตหลบมาคุ้มๆนะดูสถานการณ์นะครับโอ้โหไม่ทันแม่งเอ้ยแม่งเอามือล้วงกระเป๋าต่อหน้ากูเลยโอ้แม่งหาเศษเหรียญมาต่อยหน้าเรานะครับโอ้โหนักมวย แล้วกด main มาแล้วนะครับ เอ้า แต่เหมือนไม่ยอมกด ultimate เลยนะ เวลามันหมดก่อนนะครับ รูด damage ได้เพียงเท่านั้นนะ ครึ่งหลอดเท่านั้นเอง ผมไม่ได้กดเต็มเม็ดเต็มหน่วย เอาไม่ได้นะครับ หนี ฮึบ โอ้โห ไม่รู้ไงว่าฮิโตะไม่มีรีเกตหลบนะครับ พลาดมาก โอเค ตรงนี้ต้องเชนะครับ โกจิต้าเนี่ย มันรับ damage ไม่ไหวอะ ทีมเรามันเป็นสาม damage นะครับ ไม่มีใครเป็นตัว assist เลย ปล่อยรับ damage ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเรามี มีตัดคีฝั่งตรงข้ามนะ คือมันลำได้ไม่นานนะคีมันก็จะหมดตัวแล้วนะครับ ปล่อยลำไปนะ มีไพ่แต่ไม่มีคีก็เท่านั้น ยกเว้นฟรีเซอร์นะครับ กดนี้ใช้กับแม่งไม่ได้ ตัวแม่งส้นตีนนะครับ โอ้ ยังไงดูสถานการณ์นะครับ ยาจิโรเบ้เราทำงานได้แล้วนะ โอเค กด main มานะครับ เดี๋ยวผม trap ไล่ไปก่อน อืม ต่อยไปที่เบ้าอกเรียบร้อยนะครับ อย่างนี้ไม่ทันนะ จังหวะนี้เนี่ยผมคิดว่าโดนล็อกตัวด้วย ถ้ากด blast ไฟผมกลัวโงกุนเชนะครับ ผม ultimate ยับไปเลยแล้วกัน ได้โดนยกเลิก buff แต่ถามว่าตีอะไร damage เรามันไม่ได้อยู่ใน buff damage เรามันอยู่ที่ตัวนะครับ พลังคือเต่ายาตูด อือหือ ฮิตูตาย คือมันมันแรงมากนะ มันมีการ์ดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าใบเดียวตายอ่ะ เชี่ยตัวสุ่มกับตัวฟรีอ่ะ มันคนละ meta เลยเนี่ย โอ้ยคนละ patch คือโหดมากอันเนี้ย ให้สิบเต็มสิบเลย damage อ่ะ เอาแล้วสละฮิตูไปเลยนะครับ อือหือโดน โดนซัดเข้าที่เบ้ากระหน้า เฮ้ย เห็นปัดหลบนะครับ เดี๋ยวเรา trap ไล่ไปก่อนนะ อ้าว ไม่ทันเรานะครับ ถ้าทำแบบนี้ ไม่ทันครับผม เดี๋ยวเราเชนได้นะครับ คือบางจังหวะลิ้นพี่ เอ้ย โอ้โห แม่งออกซะแล้ว จะบอกว่าบางจังหวะเนี่ยลิ้นพันลิ้นเปรี้ยนี่ขออภัยนะครับ พูดไม่ชัดนะ เป็นทีมเพียวไซย่าเหมือนกันนะครับ อันนี้ สาม damage เหมือนเรา แต่ว่าโงกุนเหลืองเนี่ย มันนับเป็นตัว assist ได้เหมือนกันนะ แล้วผมหมัดไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยกะว่าจะไปกินจังหวะกินไก่นะครับ เอาไม่ได้นะครับ โอ้โห อันนี้แม่งเอาไว้หลอกตบไก่ดีกว่า <laughs> เสียดาย อ่ะ จังหวะดูสถานการณ์ไปก่อนโดนรำนะครับ คือเขาเนี่ยเสมอสีเราแต่โดน damage แรงมากอะนะ ไปปล่อยรับไปก่อนนะครับ ตีเราไม่เข้านะ ใบเท่าไหร่เลือดเรามี สองล้านเก้า อ้าว หมดแล้ว โถจะดู damage ซะหน่อย ยังไง แถบไล่ไปก่อนนะครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรนะ โอเค แถบไล่รอบสองนะครับ อ่า มันทำทรงรีเกตหลบนะครับ ผมหนีนะ โอ้ พลาดว่ะ เอ้ย ไม่พลาด นึกว่าพลาดนะครับ ทีนี้ ดอก combo ก่อนนะครับ เพราะว่าเขาโดน damage เนี่ย ครึ่งหลอดนะฮะ แรงมาก คือไพ่ใบเดียวไม่โดนครึ่งหลอดนี้อย่างเวอร์เลยครับ นี่มันตัดคีเราแล้ว น่ารำคาญอยู่นะครับ คือพอมันตัดคีเราเนี่ย เราก็ไม่มีอะไรลำต่อนะ ต้องหาตัวอื่นที่มีคีมาเล่นนะครับ เห็นไหม มันเล่นต่อไม่ได้นะครับ คีมันหมดอะ ต้องหาตัวที่มีการ drop คีมานะครับ จังหวะนี้ผมแปลงร่างเลยนะ ผมไม่ทำทรงเมมนะครับ มาและตัวละครนี้เรามีการ drop คีนะครับ เพราะงั้นอ้าว chain ซะแล้ว จะบอกว่าไม่เมมนะครับ เพราะว่าเวลาเราเนี่ยทำ damage กลับไปได้เนี่ยผมว่าหาจังหวะยากนะ รีบทำดีกว่า จังหวะเขาทำนะครับ โอ้โฮ อันนี้ผมพลาดนะครับ คือมัน trap slow work baby girl จัดอะ ผมนึกว่ามันจะ trap แค่จังหวะเดียวไง มันน่ะ trap สุดนะครับ แล้วพอเรากระเด็นเนี่ย ผมกดหมัดเข้าไปแล้วอะ มันเลยทิ้งงานทิ้ง damage นะครับ โดน พี วี เลย Adapting นะครับ ไปสี่ใบต้องรีบเปลี่ยนนะครับ เนี่ยแหละที่ผมบอกว่าถ้าเราโดน damage ทีหนึ่งเนี่ยมันจะโดนยาวมาก คือเราไม่ได้มีตัวตัดไพ่หรือว่าแก้เกมไม่ดีแล้วเนี่ยครับ ตามสภาพเลยตาย ถ้าหลบไม่พ้นก็คือตายนะครับ ขอร้องเถิด ให้กูกลับมา แต่ please โอ้โห please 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 don't prove me wrong โอ้ตายเลยครับ โอเคในแมตช์นี้ก็ถือว่าไม่ได้โชว์โงกุนแล้วกันเนาะ โชว์ไปหน่อยแล้วเออได้เห็นว่า blast มันใบเดียวหมัดมันใบเดียวเนี่ยสามารถต่อยโงกุนเหลืองครึ่งหลอดได้ก็ถือว่าคุ้มแล้ว ดูสถานการณ์ก่อนนะครับ แล้วยังไง กดมานะกดทรงเมมนะครับ แถบไหม ไม่ว่ะ เราโดนล็อกไพ่ไงผมไม่อยากขยับตัวมากนะครับ มาการโค้งมาก่อนนะครับ โอเค ถือว่าแรงมากทั้งทีมเราเลย แถบไล่ไปก่อนนะครับ ยังไง blast ยัดไป timing perfect นะครับ เดี๋ยวเราอัดมันต่อเลยนะ เชนไหม เชนนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใช้เขียวนะครับ เป็นการยืดระยะตัวเรานะ สามารถฟ้าได้นะ ผมว่า แปดแสนเนี่ย ถ้ามึงไม่ตายมึงก็ไปแบบ โอ้โห ไปโตใต้ต้นมะม่วงซะไป เตะไปที่เบ้าหน้ายิงที่เต้า ดีว่ามันตายนะครับ ถ้ามันไม่ตายเนี่ยฮาเลย อ่า จังหวะนี้ดูก่อนนะครับ ผมยังไม่ได้ change สับนะ เพราะว่าเราจะได้เอาการ cover change ไปใช้ต่อนะครับ เนี่ย ดูทรงกันก่อน มันมี Rising แน่เลยดูแล้วนะครับ มันจะรอผมแบบเบ้าหน้าเข้าไปกระแทกมันอะ ไม่นะครับ ไม่ นี่ยืนเม้ม กูยืนเม้ม ไม่ยอมเสียเกณฑ์หลบนะครับ นี่แน่ นี่เลยทำการทะลุไปก่อนโดนนะครับผม โอ้โห ไอ้น้องชายเองก็รีบเกินไป จังหวะนี้เนี่ยนายสามารถ Rising ปิดได้หนึ่งตัวนะ เดี๋ยวผมคิดว่าผมน่าจะจัดเลยนะครับ มันจะได้ไม่ต้องไอ้นี่มาก โอ้โห เอาตัวไดมะมาตายว่ะ อยากได้โงกุนซุปเปอร์ไซย่ามากกว่านะ เอาจริงๆนะครับ สวยงามมันหลบไม่พ้น นี่เนี่ยลูกเตะค่ะ ลูกเตะลูกข่าง ยิงที่เต่าไป จังหวะนี้ได้ไดมะมานะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยเหมือนจะกด main ไปแล้วหนึ่งตัวเนาะ เหลืออีกตัวหนึ่งก็คือโงกุนแดงยังไม่ได้กด main นะครับ แอบไหม เล่น ยู ไอ เนี่ย ถ้าเกิดเล่นสาย ยู ไอ จริงๆเนี่ย คือสามารถยืนแอคได้ครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วผมพลาดอีกแล้วนะครับ โอ้โห แม่งเอ้ย คือมันแถบจังหวะหน่วงอะ โอ้ อันนี้ reflex ช้านะครับ สารภาพเลย ลืมกดนะครับ ลืมกด cover change แม่ง จังหวะนี้เนี่ยผมยังไม่ค่อยได้แบบว่าเก็บเกรดของเจ้านี่เลยนะครับ โงกุน โอ้โห โอ้ไดตายห่าแน่เลยดูทรงแล้ว คือถ้ารอดเนี่ยก็โอเคนะ หนึ่ง สอง กูกดถูกสามกูยังตายเหรอเนี่ย ผมอยากให้เกมสร้างระบบแบบโรเหลือหนึ่งมากเลยอันเนี้ย คือถ้ากดถูกสามอันกูขอรอดได้ไหมอ่ะ นี่ you knew this day will come มาไม่เป็นไรครับรอบนี้ไม่เมมแล้วรอบนี้ไม่พลาดแล้ว คิดว่ากูจะเล่นจังหวะเดิมๆตลอดหรือไงดีได้นะครับสวยงามไม่ได้ครับผม ถือว่าเราทำ damage ได้แรงมากนะถ้าเกิดว่าเขา change มานะครับเขาก็จะต้องเจอกับความโหดร้ายของ เอ็ม ยู ไอ ยังไง เอาหน้าพุ่งชนไปก่อนหนึ่งดอกนะครับ เติมเลือดมาสองนะไม่ยอมให้เติมเลือดแฮะเอา damage มาแล้วกันเอา damage มาเพื่อปิดชัวร์นะครับ ตายเดี๋ยวกดเมนะครับผมจะรีเกตหลบนะ ตอนแรกกะว่าจะไม่กดใช้ unique gauge เนี่ยเลินเล่อเกินนะครับโดนคงโดนเขียวโดนอะไรมางามไส้กูแถบไล่ไปหนึ่งทีแล้วสวยงามนะครับผมได้ เราสามารถใช้ฟ้าปิดเกมหล่อๆได้โอ้ชักปลักอีกแล้ว นี่นะเจอหัวนมบอดกูหน่อย ทีมถัดมานะครับเป็นเหมือนกับทีมไซย่าแต่ว่าเอา Android สิบสามเข้ามานะแถบไหม ดูสถานการณ์ก่อนนะครับ มาเราหมัดหลอกไปเลยนะครับ ฮึบไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ได้อีกแล้วโอ้โหไม่ได้เหมือนกันไอ้หนุ่มไม่ให้ เองทำทรงเมมพี่ก็มีทรงเมมของพี่เหมือนกัน จังหวะนี้เราเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอเก็บ unique gauge ให้มันเต็มก่อน สวิตช์ gauge ได้นะครับจะพูด switch gauge นะมาพูด unique gauge เฉยลิ้นพันอยู่นะกู อ่าเขียวไปนะครับไพ่ตกไม่เป็นไรนะครับไม่ได้นะอันเนี้ยนี่อย่าหาทำตามนะครับ คือผมเนี่ยบางทีก็ไม่รู้ไงว่าเกมมันได้หรือไม่ได้นะครับอยากลองฝืนจังหวะดู กลายว่าพลาดเลยนะครับลำๆอยู่ดีตัวอีกสองตัวเรียกไพ่ได้ไม่เอาเลยครับไปฝืนซะงั้น ปล่อยโดนรำไปนะครับจังหวะนี้ ถือว่าโดน damage พอใช้ได้นะครับขอแค่ว่าอย่า Rising หรือว่า Drive มาก็พอนะ โอเคหมดแล้วนะครับแปลงร่างได้นะตอนนี้ เดี๋ยวผมเมมไว้ก่อนนะครับ โอ้เขียวว่ะแม่งเอ้ยชิบหายละ เฉยเลยนะครับ คือเลือดเรามันยังเหลือไม่น้อยไงเก็บไว้ก่อนเผื่อ take damage เพิ่มได้นะครับ นี่ถือว่ารับ damage ได้โอเคเลยเนี่ยขนาดเราแพ้สีนะครับ มา change ยู ไอ ดีกว่าเอ้าไอ้หนุ่ม แม่งฟ้ามาอีก ชิบกายแล้วโอ้โห แพ้สีมันเอาเรื่องอยู่เนี่ยแม่งตีกูเป็นเสมอสีเลย ปัดหลอกนะครับหนึ่งทีแล้วบลายัดงานไม่ได้นะครับแถบไล่ไปนะมีเขียวหรือเปล่า แถบไหมแถบไหมแถบไหมเจอ ยู ไอ นะมีแถบไล่แม่งแทนเลยกันนะครับ สับบทบาทมันมีอะไรแน่เลยเนี่ยแม่งทำทรงเมมนะครับมึงเมมอ่ะ อืมมา ปล่อยต่อไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรา change ตัวละครได้นะ เขาน่าจะเปลี่ยนนะครับให้ผมเดา มา drop ก่อนเรียบร้อยนะครับเป็นเป็นดังกดดูไบของชนะปีเตอร์ ซัดมาไปเลยนะครับตรงนี้เนี่ยผมสามารถ Rising ได้หนึ่งตัวนะครับแต่ว่าผมทำทรงพลาดนะทำทรงเมมนะครับ ใช่ไหมล่ะ เห็นมันกระโดดแต่ว่ามันเป็นกระโดดจังหวะระยะปลายแล้วด้วยผมว่าฟ้าไปเลยก็ได้นะครับบังคับเอาเกรดหลบออกนะ คือจะบอกว่าน่าจะ Rising ปิดงานไปหนึ่งชีวิตนะครับยังไงมันก็ได้ฟรีไง ปึ๊บ ดูสถานการณ์นะครับ ไอ้นี่มันไม่เปิดเราเลยเว้ย เรียบร้อยเราได้นะครับ โอ้ มันเริ่มรู้ timing มาแล้ว คือผมเล่นปัดหลบแล้วต่อยตลอดนะครับ มันเริ่มจับได้แล้ว โกจิต้าโดน damage แรงมากเลยอะ งามไส้แล้วตอนนี้ ไม่มีอะไรแก้นะครับ รอนับมันตายกับรอเปลี่ยนตัวอย่างเดียวโกจิต้าเนี่ย อุ้ย drop ด้วย แต่กูกดหมัดทิ้งไปก่อนไอ้หนุ่มไม่ให้ เกือบตาย ถ้ามันมีเร่ง damage ผมตายแล้วเนี่ย โอเคนะครับ เอา Android สิบสาม มานะ ถือว่าเราก็ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกนะครับ ถ้ารีบกดก็คงดีกว่านี้ โอ้โห พระเจ้า ยังจะให้มึงรอดอีกเหรอ มึงมีตั้งสี่ชีวิตนะ กูถามจริงแล้วเราแถบไล่ไปนะครับ ไม่ได้ คือฝั่งนู้นมันมี double life เลยนะ โอเค ยังไง มีเขียว โอเค ทำ timing นี้นะครับ ไม่ได้ มาโดนรัวๆเลยนะครับ โอ้ ยูยีสปอร์ต คือผมเลือกเลย ถ้าเกิดให้ตายจริงๆก็ให้ เอ็ม ยู ไอ ตายอ่ะ ผมไม่ยอมให้โกจิต้าตายนะครับ โกจิต้ามันเก่งกว่า <laughs> กำลังเห่อนะครับ กำลังเห่อ อุ้ย Endurance แค่แตก โอเค nice หนีก่อน ฮึบ ไม่ให้ หมัดเลยนะครับ เลิกเล่น timing นี้แล้วกูแม่งเอ้ย ถ้ามึงยังเล่น timing นี้มึงจะแพ้นะ ปล่อยโดนรับไปก่อนนะครับ รอบหน้าต้องรอกะจังหวะโดดแล้ว ไม่ได้นะครับ มันเริ่มรู้แกวเรามากเกินไปแล้ว โอ้โห ป้องปล่อยตายอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้ นี่ไง กูไม่รีบกดแล้วไอ้หนุ่ม ต่อยเลยนะครับ จังหวะนี้เนี่ยผมคิดว่ารูด damage ได้พอสมควรนะ แต่เหมือน โอ้โห ultimate เรามันไม่ drop ว่ะ ต้อง overdrive นะครับ ได้ไป เชนไหม ไม่เชนนะครับ ผมว่าน่าจะเสีย phase หนึ่งนะ เอาเลือดหนึ่ง damage สองนะครับ แล้วถูกสองแต้ม สองแต้มก็ถือว่าเยี่ยม เสียร่างไหมนะ โดน damage แรงมากเลย มันเป็นตัวละครที่มีความ pure damage สูงมากนะครับ คือเริ่มเกมมาไม่ต้องฟาร์ม stack ก็ได้ เห็นว่ากดอะไรมาไม่รู้นะครับ ผมทำการเขียวดักรอไว้เลยนะ มาเรียบร้อยเราฟ้าปิดได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยแอบคาดหวังว่าจะสามารถจบงานในนัดเดียวได้เหมือนกันนะ ถ้าเป็นโงกุนแดงน่าจะทำได้นะครับ โอเค ครึ่งหลอด nice คือโงกุน ยู แอล ตัวนี้เนี่ยพอได้การ์ดมาเนี่ย มันเป็นตัวละครที่ pure damage โหดมาก เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรกับมันมากนะครับ ลงมาก็คือเก่งเลยอ่ะ อืม เตะเข้าที่สันหน้านะครับ นี่เนี่ย quick move ตัดไม่ตายว่ะ เหลือสามแสนนะครับ ฮึบ เรียบร้อยหลบได้ จังหวะนี้ timing สวยงามนะครับ แต่ว่าเขายังเพิ่ง phase หนึ่งเอง ไม่ change เออ change ไหม มารำไปก่อนนะครับ รำลาสไปนะ จังหวะนี้เรารำด้วยโกจิต้าไปก่อนนะครับ ฟาร์ม damage เล็กน้อยนะ มาโงกุนต่อ damage โงกุนเบากว่านะตอนนี้ถ้าเทียบจริงๆนะครับ ด้วยความว่าเวลามันอัด damage เรื่อยๆเนี่ย โกจิต้าเนี่ยยิ่งอัด damage damage มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต่างกับโงกุนเนาะ damage มันจะแรงเสมอต้นเสมอปลายนะครับ ไม่มี damage ปลายช่วงท้าย แถบไล่ไปก่อนหนึ่งทีนะ โอ้ได้หรือเปล่านี่เรียบร้อยกูว่าแล้ว drop ก่อน เฮ้ย drop ไม่หลุดแม่ง เฮ้ยผมตั้งใจ drop ไปนะผม drop ไม่หลุดนะครับ เวนเอ้ย โดนไหมเนี่ยไม่โดนสวย ไม่ให้ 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 แล้วกูไม่ให้ อะไร อะไร กูไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้นะ นี่ไงเรียบร้อยโดน timing เรานะครับ บอกว่าไม่ให้ก็คือไม่ให้นะครับ จะมาทำทรงขี้แอ๊กจูจูเบเบแบบนี้ไม่ได้ เราซัดหมัดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วโกจิต้าเราทำงานได้นะ มาเชเลยนะครับ โกจิต้าเรียกไพ่สองใบตุงๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะเชหรือเปล่านะ ผมคิดว่าตรงนี้เนี่ย เวลาเหลือแค่สิบวิแล้ว ผมอัด damage หนักๆไปเลยแล้วกัน เผื่อเราไปชนะ damage ได้นะครับ คือถ้ากดหมัดมันก็ตายเหมือนกันนั่นแหละ แต่ถ้าไฟฟ้าเนี่ยมันแรงกว่าไง เห็นไหมหกล้าน damage ปลายทิ้งไว้นะครับ อื้อหือ ใส่หัวนมปลอม มา แล้วมึงถอดเสื้อกั๊กทำไม อื้อหือ แม่งฉีกเสื้อกั๊ก บ้านแม่งรวยนะครับ มากดเมงขู่ไว้ก่อนนะครับ เผื่อยึกยักยึกยักชิงโชคเข้ามานะครับ อุ้ย เปลี่ยนป่ะ ปึ๊บ แถบไล่ไปก่อนหนึ่งดอก แล้วไหลซิ่งสวนครับผม นี่เนี่ยมองหน้าหล่อๆ เขียวมาไม่ได้นะครับ ขอตายเถอะ รอบเอ๊ะ รอบรอบเอ๊ะ รอบที่แล้วเองกดผ่านไปแล้วอ่ะ Nice very good นะครับ so far so good ได้โงกุนมาหนึ่งตัว แต่ว่าที่ดีกว่าโงกุนก็คือ damage นั่นเองนะครับ เพราะว่าการที่เราฟาร์ม damage หนักๆเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยมีโอกาสชนะ damage หนักมาก เก้าล้าน ให้มันสิบล้านเลยอะ เติมให้ ไม่ให้ ไม่ให้ มาเปลี่ยนเป็นโงกุนนะครับ รอจังหวะ timing แล้วเห็นแล้วว่ามันกระโดดนะ เพราะงั้นซัดฟ้าไปเลยนะครับ รี damage เพิ่มอีกหนึ่งใบนะ อื้อหือ too easy แล้วหมดเวลานะครับ ไม่ให้ปัดหลบ โอ้โห ให้ damage เพิ่มอีกเท่าตัวหนึ่งก็ยังไม่ชนะเรา
Universe seven's power.
ก็ถือว่า buff โหด buff เก่งมากนะครับ ตัวละครนี้เนาะ ลองไปหาเล่นกันดูนะครับ ก็ขอบคุณเหล่า member และก็คนดูด้วยนะครับที่ยังดูผมตอนนี้นะ